แฟนละครใจหาย เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ทิ้งบทนางเอก ประกาศเลิกเล่นละคร ต้องบอกว่าพักหลังไม่ค่อยมีผลงานละครมาให้ติดตาม ซึ่งแฟนๆหลายคนอยากรู้ว่านักแสดงและอินฟลูสาว เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์จะรับเล่นละครอีกหรือไม่ ซึ่งล่าสุดสาวเบสก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ แต่คำตอบทำเอาแฟนๆใจหายกันเลยทีเดียว โดยสาวเบสคำสิงห์ได้ไลฟ์สดขายของกับคุณพ่อสมรัก อดีตนักมวยชื่อดัง และมีบางช่วงบางตอน แฟนๆ ได้เข้ามาถามถึงเรื่องงานละครว่าจะรับเล่นอีกไหม ซึ่งสาวเบสก็ตอบไปว่าพี่ไม่เล่นละครแล้วค่ะ เพราะพี่เล่นมา 4 ปีแล้ว คือพี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปเป็นนักแสดง แล้วพี่ก็ทำการแสดงมา 4 ปีแล้ว พี่ก็ค่อนข้างเหนื่อยมาก พี่ก็เลยจะกลับมาเป็นอินฟลูเหมือนเดิม ให้พ่อไง ให้พ่อไปเล่นละครสิ ติดต่อพ่อได้นะคะ พ่อรับเล่นค่ะ แต่ลูกสาวขอพักจริงๆ นอกจากนี้สาวเบสยังได้เผยเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจเลิกเล่นละครไว้ว่า เวลาเล่นละครเขาก็จะถ่ายมี 2 คิว จะมีคิวแรกให้เลือกคือจันทร์อังคารพุธ คิว 2 คือพฤหัสบดีศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องลองดูว่าเราอยากได้วันไหน ซึ่งเบสคือลองทั้งจันทร์ถึงอาทิตย์ เบสเคยลองหมดแล้ว เบสรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่ มันทำให้การทำงานในโซเชียลของเบสมัน drop ไป เบสก็เลยรู้สึกว่ากลับมาเป็นอินฟลูเหมือนเดิมดีกว่า เพราะชีวิตของมนุษย์เราทุกคนต้องมีตังค์พร้อมหัวเราะ เงินคือปัจจัยหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นอินฟลูดีกว่า